ดงโขมดป่าอาถรรพ์กินคนคืออะไรในธี่หยด 2หลังจากปล่อยตัวอย่างหนังธี่หยด 2 ออกมาแล้วนะครับในภาค 2 นี้นะครับทีมลุงยักษ์พร้อมออกตามล่าบุกไปยังดงโขมดแต่มันคืออะไรและเป็นที่แบบไหนกันแน่มารู้จักกันก่อนไปดูธี่หยด 2 กันดีกว่าฮะดงโขมดครับได้ชื่อว่าเป็นป่าลับแลครับเพราะในป่านะครับมีเส้นทางที่คดเคี้ยวไปมาซึ่งถ้าหากใครนะครับไม่ใช่คนที่ชำนาญทางป่านั้นนะครับมักจะพลัดหลงได้ง่ายมันจึงกลายมาเป็นที่กบดานของสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นที่สำคัญนะครับคือในที่แห่งนี้นะครับมักจะมีภัยอันตรายมากมายที่ผู้คนไม่คิดกล้าลองดีกำกายเข้าไปในป่าแห่งนี้ฮะแต่ในทางกลับกันครับมันก็เป็นที่หลบซ่อนตัวชั้นดีของคนหรืออะไรก็ตามที่ไม่ต้องการที่จะให้ใครหาพบจนชาวบ้านนะครับเชื่อกันว่าดงโขมดแห่งนี้นะครับเป็นดงผีห่าลือกันว่าวิญญาณของคนที่ตายในป่าแห่งนี้นะครับยังคงวนเวียนหลอกหลอนผู้คนอยู่ในป่าฮะเพื่อที่จะหาตัวตายตัวแทนน้อยคนนักนะครับที่จะเข้าไปในป่าแห่งนี้แล้วเอาชีวิตรอดออกมาได้ฮะแค่นี้ก็คือรู้กันแล้วนะครับว่าความเดือดในธี่หยด 2นะครับจะปะทุน่ากลัวขนาดไหนลุงยักษ์จะไล่ล่าผีชุดดำบุกเข้าไปที่รังผีดงโขมดแล้วจะเอาชีวิตรอดออกมาได้ยังไงนั้นนะครับคงต้องตามไปลุ้นกันในธี่หยด 2กันเองนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง